ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องสิน พารวย ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นบนกันล่างเนาะครับ เด่นบนกันล่าง เป็นเลขเด่นคงที่เด้อครับ เป็นเลขเด่นคงที่ ใช้ได้ทุก พ.ศ. ครับ ใช้ได้ทุก พ.ศ. เป็นเลขเด่น ใช้ได้ตลอดชีพ ใช้ได้ตลอดกาลครับ ใช้จนว่ารัฐบาลเซาออกสลากกินแบ่งรัฐบาลพุ้นนะครับ คือเป็นเลขเด่นประจำเดือนครับ เป็นเลขเด่นประจำเดือน เลขออกเดือนใดก็เอาเดือนนั้นมาเบิ่งครับ เบิ่งตามเดือนเนาะครับเนาะ พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ให้ติดเลขสามตัวนี้ไว้เนาะครับเนาะ บ่ออกบนก็ออกล่างเนาะครับ เป็นเลขเด่นบน แต่ว่าถ้าหลุดจากบนเนาะครับเนาะ มันก็สิลงล่างเนาะครับ ต้องติดหนึ่งตัวภายในเลขสามตัวครับ มีไว้ก็ดีครับ บ่ผิดหวังครับ ยามเฮาสิไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เฮาก็มีเลขสามตัวนี้อยู่ในใจไว้แล้วเนาะครับเนาะ ก็ซื้อให้ติดเลขสามตัวนี้ไว้ ก็สิมีโอกาสถืกเลขท้ายสองตัว หรือว่ารางวัลที่ 1 ก็เป็นได้เนาะครับเนาะ ครับ ก็มาเบิ่งกันเลยครับ เริ่มจาก 1 มกราคมเนาะครับ 1 มกราคม เด่น 4 5 6 ครับ เลขเด่น 4 5 6 16 มกราคม เด่น 0 1 2 ครับ 17 มกราคม เด่น 0 1 2 ครับ 1 กุมภาพันธ์ เด่น 1 2 3 ครับ 1 กุมภาพันธ์ เด่น 1 2 3 16 กุมภาพันธ์ เด่น 4 5 6 ครับ 16 กุมภาพันธ์ เด่น 4 5 6 1 มีนาคม เด่น 7 8 9 ครับ 1 มีนาคม เด่น 7 8 9 16 มีนาคม เด่น 3 4 5 ครับ 16 มีนาคม เด่น 3 4 5 1 เมษายน เด่น 2 3 4 ครับ 1 เมษายน เด่น 2 3 4 16 เมษายน เด่น 901 16 เมษายน เด่น 901 ครับ 2 พฤษภาคมเด่น 901 ครับ 2 พฤษภาคมเด่น 901 16 พฤษภาคมเด่น 789 ครับ 16 พฤษภาคมเด่น 789 1 มิถุนายนเด่น 567 ครับ 1 มิถุนายนเด่น 567 16 มิถุนายนเด่น 567 คือกันเด้อครับ เป็นเลขตัวเดียวกัน 16 มิถุนายนเด่น 567 ครับ ตามกันต่อครับ 1 กรกฎาคมเด่น 345 ครับ 1 กรกฎาคมเด่น 345 16 กรกฎาคมเด่น 456 16 กรกฎาคมเด่น 456 1 สิงหาคมเด่น 123 ครับ 1 สิงหาคมเด่น 123 16 สิงหาคมเด่น 234 ครับ 16 สิงหาคมเด่น 234 1 กันยายนเด่น 567 ครับ 1 กันยายนเด่น 567 16 กันยายนเด่น 901 ครับ 16 กันยายนเด่น 901 1 ตุลาคมเด่น 345 ครับ 1 ตุลาคมเด่น 345 16 ตุลาคมเด่น 234 16 ตุลาคมเด่น 234 1 พฤศจิกายนเด่น 678 ครับ 1 พฤศจิกายนเด่น 678 16 พฤศจิกายนเด่น 012 ครับ 16 พฤศจิกายนเด่น 012 1 ธันวาคมเด่น 901 ครับ 1 ธันวาคมเด่น 901 16 ธันวาคมเป็นงวดสุดท้ายเนาะครับเนาะ 16 ธันวาคมเด่น 567 ครับ เด่น 567 16 ธันวาคมเด่น 567 เป็นงวดสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแม่พี่น้องก็จดไว้ เอาไว้เบิ่งตามเดือนเด้อครับ เอาไว้เบิ่งตามเดือน หรือว่าเอาไปเปรียบเทียบกับสูตรที่ผมลงไปแล้วในงวดก่อนเนาะครับเนาะ ในคลิปก่อนๆครับ ก็เอาไปเปรียบเทียบใส่กัน มันชนกันตัวใดก็ลองเอาเป็นตัวเด่นเบิ่งเนาะครับเนาะ เพื่อมันเข้าเนาะครับ เก็บไว้ใช้ได้ตลอดปีตลอดชาติเด้อครับ ได้ตลอดชีพ เก็บไว้ใช้ได้ตลอดชาติครับ จนกว่ารัฐบาลเขาสิออก จนกว่ารัฐบาลเขาบ่ออกเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลพู้นนะครับ เขาเซาออกก็จั่งเซาซื้อเนาะครับเนาะ คือมันใช้ได้ตลอดกาลตลอดชีพครับ แต่ว่าเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เพื่อนำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ฝากให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ คันมันดีเนาะครับ คันมันดีก็เก็บไว้ใช้เนาะครับเนาะ ลองใช้เบิ่งจักครึ่งปี คันมันบ่เข้า มันหลุดหลายเนาะครับ ก็ลบถิ่มเนาะครับเนาะ ก็บ่ต้องใช้ ก็บ่ต้องเก็บไว้เนาะครับ แต่ถ้าว่ามันเข้าดี มันเข้าดี มันหลุดน้อยเนาะครับเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสิน พารวยนำเด้อครับ เพื่อให้คนอื่นเขาได้เบิ่งนำ ให้เขาได้ฮู้นำเนาะครับเนาะ ครับ ท้ายสุดนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน จงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ